เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ โรคข้อเข่าเสื่อมเป็นภัยเงียบสำหรับผู้สูงอายุที่รักษาด้วยการผ่าตัด แต่ที่คลอสคลินิกเวชกรรมค่ะ รักษาแบบธรรมชาติ ไม่ต้องผ่าตัด ผู้ป่วยใช้ชีวิตได้แบบคนปกติ โรคข้อเข่าเสื่อมเป็นอีกหนึ่งภัยเงียบของผู้สูงอายุที่เป็นโรคนี้กันจำนวนมาก เนื่องจากใช้งานข้อเข่าเป็นเวลานาน ทำให้กระดูกผิวข้อเข่าสึกหรอลง เมื่อสึกหรอไปจนหมด กระดูกข้อเข่าจะมาชนกันจนเกิดอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง คุณภูวนาถแก้วทิพย์และคุณกิติคมยั่งยืน สองกรรมการผู้จัดการคลอสคลินิกเวชกรรม กล่าวว่าเล็งเห็นความสำคัญของปัญหาและโรคที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ ที่ทำให้การใช้ชีวิตไม่ปกติเหมือนเดิม และที่ผ่านมาการรักษาส่วนใหญ่จะจบลงด้วยการผ่าตัด ที่อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน หรือผลกระทบตามมา จึงตัดสินใจเปิดคลอสคลินิกเวชกรรม ที่รักษาโรคข้อเข่าเสื่อมขึ้น ภายในซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับสอง มานานกว่า ห้า ปี โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรคข้อเข่าเสื่อม จากโรงพยาบาลชื่อดัง มาให้คำแนะนำและรักษาแบบวิธีไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องผ่าตัด คนไข้กว่า ห้าพัน คนที่มาที่นี่ ต่างพอใจผลการรักษา เพราะทุกคนสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ คลอสคลินิกเวชกรรม ใช้วิธีการรักษาแบบธรรมชาติ ด้วยการเร่งปฏิกิริยาการซ่อมแซมร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรค อาทิการทำกายภาพบำบัดด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย เพื่อปรับปรุงการทำงานของกล้ามเนื้อ และลดการอักเสบ ใช้เครื่องกระตุ้นการซ่อมแซม และแนะนำการดูแลตัวเองหลังการรักษา คลอสคลินิกเวชกรรม ใช้เวลาการรักษา สอง เดือนครั้ง ซึ่งโรคข้อเข่าเสื่อมต้องใช้เวลาการรักษาเป็น สิบ ปี การรักษาด้วยวิธีนี้ทำให้คนไข้มีความสุข และได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกลับมาเหมือนเดิม ปัจจุบันมีทั้งหมด สาม สาขา และจะเปิดเพิ่มอีกทั่วกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ให้คนไข้ได้เข้าถึงการรักษาให้ได้มากที่สุด
ทำไมที่นี่ถึงมีชื่อเสียงในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมคะ
อ่าโดยปกติแล้วที่นี่เราเปิดมาค่อนข้างนานแล้วนะครับก็เริ่มต้นประมาณปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วก็เรารักษาข้อเข่าเสื่อมแบบวิธีไม่ใช้ยานะครับแล้วก็ลดการผ่าตัดให้กับคนไข้แล้วก็ผลลัพธ์จากการรักษาค่อนข้างดีครับผมเราผ่านการรักษาที่นี่มามากกว่า ห้าพัน รายละ คนไข้ก็ได้รับความพึงพอใจ เอาว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนไข้กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างดีครับผม โดยถ้าถ้ามองด้วยความแตกต่างนะครับ การรักษาที่ คลอส คลินิก เนี่ยก็คือการรักษาวิธีของเราคือเรียกว่า ไอ พี เอ็ม Integrative Pain Management Program มุ่งเน้นในการลดการใช้ยา ลดความเสี่ยงการผ่าตัด เราเข้าไปจัดการเรื่องการซ่อมแซมให้กับร่างกาย เราเร่งปฏิกิริยาการซ่อมแซมเพื่อให้เข่าของคนไข้กลับมาซ่อมแซมได้สภาวะเดิม การแพทย์ที่เราเลือกใช้เขาเรียกว่าแพทย์เชิงบูรณาการ มีการผสมผสานการทำหลากหลายนะครับ เข้ามาเพื่อแก้ปัญหาข้อเข่าให้กับคนไข้ ตั้งแต่การทำกายภาพบำบัด ใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดอันทันสมัยนะครับ มาปรับปรุงการทำงานของกล้ามเนื้อ แล้วก็ลดการอักเสบ แล้วก็มีการฉีดกระตุ้นการซ่อมแซม อย่างเช่นกลุ่มเกล็ดเลือดหรือสารสกัดพลาเซนต้านะครับ เข้าไปกระตุ้นการซ่อมแซม หลังจากนั้นเรามีการพูดคุยเรื่องการใช้ nutrition therapy และก็ lifestyle คือการจัดการชีวิตประจำวัน เพื่อให้การรักษาเข้าสู่สภาวะสมบูรณ์เร็วที่สุดครับ
พอจะบอกรายละเอียดได้ไหมคะว่าขั้นตอนการรักษานี่เป็นยังไง
ขั้นตอนการรักษามันก็จะเริ่มตั้งแต่คนไข้เข้ามาตรวจใช่ไหมครับ มาตรวจเสร็จปุ๊บกับคุณหมอ คุณหมอก็ตรวจอาอาการของคนไข้ หลังจากนั้นก็มีนักกายภาพบำบัดดูว่าปัญหาเชิงโครงสร้างกล้ามเนื้อเขาเป็นยังไง หลังจากนั้นเขาจะทำกายภาพบำบัดแล้วก็ใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดอย่างเช่นคลื่นวิทยุ เครื่อง shock wave อัลตราซาวด์เลเซอร์ เข้าไปจัดการปัญหากล้ามเนื้อของคนไข้ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีการ ดูดเลือดของคนไข้ไปเพื่อไปสกัดเอา growth factor หรือว่าเกล็ดเลือดของคนไข้มาฉีดกลับเข้าไป เพื่อกระตุ้นการซ่อมแซม หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ Healthy Consult ของเราก็จะแนะนำการทานอาหาร การใช้ชีวิต หรือว่าการปฏิบัติตัวเพื่อทำให้ผลลัพธ์การรักษาเนี่ยดีที่สุดครับ โดยปกติแล้วการรักษาที่คลินิกเนี่ยเราจะเน้นโปรแกรมที่ใช้คำว่าโปรแกรมแบบเชิงติดตามผล ก็จะให้คนไข้เข้ามาที่คลินิกเนี่ยประมาณ หก ครั้ง แบ่งออกเป็น สาม ครั้งแรกทุกอาทิตย์ติดกัน แล้วก็ สาม ครั้งหลังอาทิตย์เว้นอาทิตย์ เพื่อการรักษาอย่างสมบูรณ์ ข้อมูลโปรแกรมเนี้ยเราเก็บข้อมูลมาจากคนไข้มากกว่า หนึ่งพัน ราย เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และก็เร็วที่สุด ลดการใช้ยา และลดความเสี่ยงของการผ่าตัดครับผม
ถ้าเทียบกับการผ่าตัดนี่อันไหนจะรักษา ผลมันต่างกันยังไงอะ
ผลมันต่างกันตรงที่ว่าการผ่าตัดเป็น last choice ละ เป็นเลือกทางเลือกสุดท้ายแล้วที่คนไข้จะเลือกทำก็คือไม่ไม่อยากทำอย่างอื่นแล้ว ลดปวดก็คือผ่าตัดไปเลย แต่การผ่าตัดไม่ได้ให้คุณภาพชีวิตเดิมกลับมา บางทีเขาอาจจะยังผ่าตัดแล้วเดินกลับเดินไม่ได้ วิ่งไม่ได้หรือออกกำลังกายปกติไม่ได้ แต่การรักษาแบบ ไอ พี เอ็ม ที่คลอสคลินิกเนี่ย เรามุ่งเน้นการให้คุณภาพชีวิตเดิมกลับมา เขาลดอาการปวดได้ ใช้ชีวิตประจำวันได้ เดินยืนออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมเหมือนเราได้เข่าปกติของเรากลับมาได้ โดยที่ลดการผ่าตัดหรือลดความเสี่ยงจากการผ่าตัด เพราะการผ่าตัดมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับ แต่อันเนี้ยไม่มีความเสี่ยง เพราะว่าปกติเราใช้การกระตุ้นการซ่อมแซมเหมือนธรรมชาติของร่างกายเราเลย ธรรมชาติของร่างกายเรามีการซ่อมแซมเองอยู่แล้ว เราแค่ส่งเสริมการซ่อมแซมให้เกิดมากขึ้นแค่นั้นครับ
ใช้เวลาในการรักษานานไหมคะ
ปกติเราถ้าจบโปรแกรมการรักษาอยู่ประมาณ สอง เดือนครึ่งอยู่กับเรา ปกติโรคข้อเข่าเสื่อมรักษากัน สิบ ปี สิบ ปีนะครับไม่หาย แต่โดยปกติแล้วถ้ามาจากคลินิกมาที่คลินิกเนี่ยเราก็อยู่ด้วยกันประมาณ หก สัปดาห์ ก็คือ หก สัปดาห์ที่เจอกันอยู่กันประมาณ สอง เดือนครึ่ง เราพูดง่ายๆคือเราลดระยะเวลาที่เขาต้องรักษาข้อเข่าเสื่อมนานเป็น สิบ ปี เหลือแค่ สอง เดือนกว่าๆเท่านั้น คุณภาพชีวิตเขากลับมาเขาได้ความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะโรคข้อเข่าเสื่อมมันเป็นโรคที่เป็นแล้วไม่หาย แล้วมันเป็นโรคเสื่อมครับ เกิดขึ้นทุกวันใช้งานเยอะก็เป็นเยอะอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือถ้ารักษาแบบนี้นี่คือมันก็จะหายไปตลอดเลยใช่ไหมคะ
ต้องอย่างนี้ครับ โรคข้อเข่าเสื่อมเป็นโรคเสื่อมจากการใช้งาน เวลามารักษาเนี่ยมันก็จะหายปวด แต่สิ่งที่คนไข้ได้หลังจากที่รักษาหายใช่ไหมครับ จะรู้วิธีการดูแล ว่าดูแลยังไงให้มันไม่กลับมาอีก มันมันกลับมาแน่ๆอยู่แล้วครับ ถ้าสมมติว่าเราใช้งานมันเยอะมันจะกลับมา แต่แน่นอนว่าเราทำยังไงให้มันกลับมาช้าลง และในอนาคตเราจะรู้เลยว่าถ้าหลังจากทำแบบนี้แล้ว ชีวิตนี้ไม่ต้องผ่าละ เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องผ่าก็ได้ ถ้ากลับมาเป็นมีปัญหาอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาซ่อมแซมซ้ำ พูดง่ายๆเหมือนเข้าศูนย์เปลี่ยนยาง เปลี่ยนอะไหล่ เปลี่ยนโช้ค นึกออกไหมฮะ เข่าก็ยังคงเป็นเหมือนกันกัน รถยางเปลี่ยนยาง เปลี่ยนอะไหล่ได้ ข้อเข่าเสื่อม ข้อเข่าเราใช้งานก็ต้องเสื่อม แล้วก็ซ่อมแซมได้ เหมือนผมเป็นศูนย์บำรุงรักษาร่างกายข้อเข่าอย่างเงี้ยฮะ เราสามารถทำได้ มีปัญหาก็เข้ามาอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรอยากจะแนะนำคนที่เป็นโรคนี้ไหมคะ
ปัญหานี้นะครับเกิดขึ้นมันเหมือนเหมือนเป็นภัยใกล้ตัวนะ อ่าอย่าชะล่าใจ เพราะว่าการรักษาส่วนใหญ่ในในประเทศไทยส่วนใหญ่มุ่งเน้นการให้ยา แต่ยามันมีผลเสียค่อนข้างเยอะ ใช่ครับ มันมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วอาจจะทำให้คนไข้มีโรคตับโรคไตตามมา จริงๆก็อยากฝากให้ลูกๆหลานๆดูแลพ่อแม่ของคนที่บ้าน ก็ลองไปดูหันไปดูที่ท่านว่า ตอนนี้ท่านกินยาอะไรอยู่ ท่านอาการเขาเป็นยังไง ถ้าหาวิธีการรักษาเลือกวิธีการรักษาที่ธรรมชาติที่สุดแล้วครับ นี่เป็นวิธีการรักษาที่ธรรมชาติที่สุดแล้ว เพื่อลดความเสี่ยงในคุณภาพชีวิตที่เขาจะแย่ลง เพราะความสุขของเขากับของเรา เวลาของเขาไม่เท่ากัน สิ่งที่อยากได้รับเหมือนที่คลินิกเราจะพูดเสมอว่า เราอยากคืนเวลาที่มีความสุขที่สุดให้กับคนไข้ เพราะเวลาที่เขาไม่ปวดเข่าเป็นเวลาที่มีความสุขที่สุดครับผม
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขาคะ
ตอนนี้มี สาม สาขาครับผม สาขาสุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับสอง สาขานาคนิวาส สิบแปด ตรงหลังอีสต์วิว แล้วก็สาขาเมืองทอง เอ่อ สาขาใหม่เราครับผม
อนาคตนี่จะมีเปิดเพิ่มไหมคะ
อ๋อมีครับผม เพราะว่าเราอยากกระจาย เอ่อ การรักษาด้วยวิธีการธรรมชาติแบบนี้นะครับ Non in Non Medical เนี่ยฮะ ทำให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงเนี่ยกระจายทั่วรอบบริเวณ เอ่อ กรุงเทพ แล้วก็ต่างจังหวัดภายในปีหน้าครับ เราจะเริ่มออกต่างจังหวัด
คนที่สนใจนี่ติดต่อมาได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ อ่า ติดต่อได้ทางเพจ เอ่อ คลอส คลินิก นะครับ หรือ ไอ พี เอ็ม นะครับผม เอ่อ หรือเบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หก แปด เจ็ด นะครับผม ครับผม
สนใจเนี่ยจะติดต่อยังไงที่ไหนคะ
อ๋อ ติดต่อได้ผ่านทาง Facebook นะครับ ไลน์ แอดนะครับผม เอ่อ K L O S S C L I N I C ครับ Kloss Clinic นะครับ มีแอดข้างหน้านะครับ หรือที่ ไลน์ นะครับ แอด Kloss K L O S S C L I N I C เอ่อ Kloss Clinic แอด ไลน์ ข้างหน้าของ Kloss Clinic นะครับผม สามารถติดต่อได้ครับ
มารักษาที่นี่นานหรือยังคะ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
มีอาการยังไงก่อนหน้านี้อะคะ
ก็คือหัวเข่าจะมีเสียงดัง
อืม
กรอบแกรบ ๆ ครับ แล้วก็ปวดที่หัวเข่า
อื
ครับ
ม แล้วใครแนะนำมาอะคะ
ก็คือเพื่อน เพื่อนที่เคยมาที่นี่ มารักษาที่นี่ครับ แนะนำมา
แล้วก็หาย
ก็ดีขึ้น ไม่ ไม่ใช่ว่าเชิงว่าหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วนี่เรารัก
แต่เขาก็ดีขึ้น
รักษานานหรือยังคะ
ผมมา เดือน ประมาณเดือน มีนา ปลาย ปลายเดือนครับ
อ๋อ
มีนา
แล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ อันนี้มาประมาณ เดือนกว่าก็ดีขึ้น ดีขึ้นนิดหนึ่งครับ
ค่ะ อืม ก็คืออาการมันเป็นยังไงคะ
อาการปวดก็คือเวลาเราเดินครับ
อืม
เวลารับน้ำหนักตัว มันจะปวดที่หัวเข่า
อืม
ครับ เพื่อนแนะนำมาก็เลยมาลองดูครับ
แล้วตอนนี้อาการปวดเป็นยังไงคะ
อาการปวดก็ดีขึ้น
อืม
เสียงที่มันดังก็ดีขึ้นครับ ก็ไม่ค่อยมีเสียงดัง
มองว่ามันดีกว่าการผ่าไหมคะ
ก็ ผมไม่ ไม่แน่ใจว่าผ่าแล้วมันเป็นยังไงครับ
อืม
แต่มันน่าจะ ต้อง ต้องรอดูอะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม แต่ว่าเราก็ยังไม่อยากผ่าใช่ไหมคะ
เรา เราก็ยังไม่อยากผ่า เพราะว่าผ่ามันก็ต้องพักฟื้น ใช่ไหมครับ
อืม
แต่อันนี้พอเรารักษาไปก็สามารถไปทำงานได้